สวัสดีค่ะ อ้อ RE/MAX GreenWay ค่ะ วันนี้พามาชมโฮมออฟฟิศที่ถนนงามวงศ์วานค่ะ ที่ตั้งของอาคารนี้ก็คืออยู่ในซอยงามวงศ์วาน 43 แยก 2-15 การเดินทางบนถนนงามวงศ์วานนะคะ จากแยกพงเพชร มุ่งหน้าถนนวิภาวดีรังสิต ซอยงามวงศ์วาน 43 จะอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือ ซึ่งเป็นซอยเดียวกันกับโรงเรียนราชวินิตบางเขนนะคะ เมื่อขับตามทางเข้ามานะคะ ก็จะพบซอยงามวงศ์วาน 43 แยก 2-15 ค่ะ เมื่อเข้าซอยนี้มาแล้วนะคะ ก็ประมาณ 100 เมตร ก็จะพบอาคารนี้นะคะ อยู่ฝั่งด้านซ้ายมือค่ะ อาคารที่อ้อจะพาชมในวันนี้นะคะ มีความน่าสนใจมากๆเลย เดี๋ยวยังไงตามอ้อเข้าไปชมในส่วนต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ อ้อก็เข้ามาอยู่ในส่วนของ โฮมออฟฟิศนะคะ ที่จะพาชมในวันนี้นะคะ ซึ่งอาคารชุดนี้นะคะ จะเป็นโฮมออฟฟิศ 3 ชั้นค่ะ ตั้งอยู่บนที่ดิน 100 ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยได้มากถึง 500 ตารางเมตรเลยค่ะ ซึ่งก็แยกเป็นทั้งหมดเนี่ย2ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือส่วนของสำนักงานนะคะ แล้วก็ส่วนที่2นะคะ ก็คือในส่วนของที่พักอาศัย ซึ่งแต่ละชั้นนะคะ ก็จะมีความน่าสนใจแล้วก็เหมาะที่จะเป็นโฮมออฟฟิศได้จริงๆค่ะ ส่วนแรกค่ะ พื้นที่ที่อ้อยืนอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็คือเมื่อเข้าจากประตูด้านหน้านะคะ ที่มีความกว้างพอสมควรเลยนะคะ บริเวณนี้ จะเป็นที่จอดรถ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีการทำหลังคาคลุมพื้นที่บริเวณนี้ไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งด้านบนเนี่ยก็เหมือนเป็นระเบียงที่ชั้น2นะคะ ก็สามารถที่จะจอดรถตรงนี้ได้สบายๆประมาณ 5 คันเลยนะคะ แล้วส่วนด้านหลังอ้อทางด้านฝั่งนี้นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของสำนักงานนะคะ ที่ทำพื้นที่ใช้สอยไว้ มีการวางโต๊ะแล้วก็แบ่งส่วนไว้ครบฟังก์ชันเนี่ยเหมาะสำหรับเป็นสำนักงานได้เลยนะคะ ซึ่งนอกจากบริเวณชั้น1เนี่ยจะมีส่วนของสำนักงานนะคะ ที่เข้าจากประตูด้านนี้แล้วอะค่ะ ยังมีพื้นที่นะคะสำหรับเป็นที่พักนะคะของแม่บ้านนะคะ แล้วก็ยังมีที่เก็บของ แล้วก็ด้านหลังของอาคารด้านนี้ค่ะ ก็ยังมีที่พักของพนักงานด้วย แยกทางเข้าทางด้านฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณชั้น1นะคะ ที่ถือว่าครบในทุกส่วนสำหรับการใช้งานเลย ส่วนต่อไปค่ะ เดี๋ยวอ้อจะพาขึ้นไปดูชั้น2 แล้วก็ชั้น3 ซึ่งก็ทำเป็นที่พักอาศัยตกแต่งไว้สวยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวตามขึ้นมาเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะอ้อก็ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้น2นะคะของโฮมออฟฟิศที่งามวงศ์วานที่จะพาชมในวันนี้นะคะซึ่งพอขึ้นมาทางด้านฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะกว้างๆเลยซึ่งด้านล่างอะค่ะก็คือจะเป็นที่จอดรถนะคะที่จอดรถได้5คันนะคะซึ่งพื้นที่ตรงนี้จริงๆก็จะสามารถทำหลังคาหรือว่าเพิ่มพื้นที่ใช้สอยเพิ่มเติมก็ยังได้นะคะและในส่วนต่อไปค่ะก็คือจะเข้าสู่ในส่วนของที่พักอาศัยที่อยู่บริเวณชั้น2นะคะ ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นประตูบานใหญ่มากเลยนะคะก็จะแยกส่วนในส่วนของสำนักงานแล้วก็ในส่วนของที่พักอาศัยโดยมีประตูบานนี้เป็นบานขนาดใหญ่ที่เราเห็นตรงนี้มันคือเหล็กดัดนะคะแต่ว่าเรามีการทำเป็นวัสดุไม้นะคะเพื่อปิดนะคะให้ดูซอฟต์ลงสักนิดนึงนะคะแล้วก็ดูทันสมัยด้วยที่เนี้ยเมื่อเข้าออกค่ะก็จะเป็นประตูแบบ digital door lock นะคะซึ่งก็มีรหัสในการเข้าถึงนะคะก็ให้ความรู้สึกเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะเดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะเขามีความน่าสนใจยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะอ้อก็ขึ้นมาอยู่ที่บริเวณชั้น2นะคะของ Home Office ที่งามวงศ์วานที่จะพาชมในวันนี้ค่ะซึ่งพื้นที่บริเวณชั้น2เนี่ยก็คือเป็นส่วนของที่พักอาศัยประกอบไปด้วยนะคะทั้งหมดเนี่ย3ห้องนอนนะคะแล้วก็3ห้องน้ำค่ะแล้วก็พื้นที่กว้างๆโถงกลางตรงนี้นะคะส่วนด้านหลังนะคะก็คือจะเป็นแผนที่นะคะในส่วนของเตรียมอาหารและส่วนฝั่งด้านนี้นะคะก็คือเป็นส่วนของห้องรับประทานอาหารค่ะซึ่งให้ความรู้สึกว่าชั้น2เนี่ยเป็นที่พักอาศัยจริงๆค่ะเนื่องจากว่าตอนที่ครั้งแรกเราเดินเข้ามาจากบริเวณชั้น2ใช่ไหมคะก็จะมีส่วนนี้เป็นเหมือนเป็นเหล็กดัดนะคะเป็นประตูบานแรกค่ะแล้วตรงนี้ก็คือเป็นประตูบานที่2นะคะก็จะมีการตกแต่งนะคะไว้เป็นในส่วนของไม้สักแล้วก็ตรงนี้เป็นบานกระจก แล้วที่นี่ก็ยังทำที่ล็อกนะคะได้เรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะหากว่า เราอยู่ในบ้านนะคะแล้วยังไม่อยากเปิดเครื่องปรับอากาศเนี่ยเราเปิดบริเวณนี้ก็จะให้ลมโฟลว์เข้ามาได้เพราะว่ามีส่วนของ ตัว กันยุงนะคะแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีประตู2ชั้นเหมือนกันลมก็จะโฟลว์เข้าด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังได้สบายเลยค่ะแต่หากว่าเมื่อเข้ามาอยู่ภายในบ้านแล้วนะคะอยากจะปิดประตูบานใหญ่ๆโหนี่ประตูบาน oversize มากเลยนะคะ ปิดแล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นส่วนตัวค่ะแล้วที่สำคัญค่ะยังมีม่านนะคะหากว่าเราอยู่ในบ้านเราต้องได้ความเป็นส่วนตัวปิดม่านบานนี้ก็รู้สึกว่า private ได้เลยนะคะเมื่อเข้ามาแล้วค่ะในส่วนนี้ ห้องโถงกลางที่เราเห็นนะคะเป็นห้องโถงที่กว้างมากๆนะคะแล้วทุกคนจะรู้สึกว่าห้องโถงที่เนี่ยมันกว้างแล้วก็มีความสูงทำให้ดูโอโถงค่ะบริเวณนี้ใหญ่มากๆเลยค่ะหากว่าเราจะปาร์ตี้นะคะในส่วนนี้ก็พื้นที่เพียงพอเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตรงนี้นะคะ ถัดมาเนี่ยฝั่งเนี้ยเราก็มีการทำ partition นะคะ กั้นเป็นในส่วนของใช้งานกระจกนะคะ ก็กั้นเป็นทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ฝั่งเนี้ยถ้าเราลูดมาตรงนี้ ก็จะเปิดได้กว้างเลยค่ะทำให้ความรู้สึกเนี่ยหากว่ามีการจัดสังสรรค์บริเวณนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็ยังรู้สึก connect กันได้นะคะ ซึ่งฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าเข้ามาภายในห้องนี้นะคะ ก็จะคือเป็นห้องที่อยู่บริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ห้องนี้ถ้าเกิดว่าพักอาศัยอยู่ในบ้านก็ใช้เป็นห้องรับประทานอาหารแยกส่วนได้ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็คือสามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 6 หรือ 8 ที่นั่งได้สบายๆเลยค่ะ แล้วก็หากว่าจะไม่ได้ใช้เป็นส่วนของรับประทานอาหารนะคะ อาจจะเป็นส่วนของ meeting อะไรอย่างเงี้ยก็ยังทำได้นะคะ ที่เนี้ยต้องบอกว่ามีช่องแสงนะคะที่เข้ามาเนี่ยบริเวณตอนกลางวันน่ะก็เลยจะทำให้ที่เนี่ยสว่างนะคะ ถึงแม้ว่าไม่ต้องเปิดไฟก็ได้ค่ะ จากจุดรับประทานอาหารนะคะ ก็ยังมีจุดที่ต่อเนื่องนะคะ ในส่วนของตัวแผนที่นะคะที่อยู่บริเวณด้านหลังฝั่งด้านนี้ ซึ่งก็มีการตกแต่งนะคะไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็โซนเนี้ยพื้นตรงนี้ก็ยังคงเป็นพื้นไม้มะค่าอยู่ แต่ว่าส่วนของตัวแผนที่ส่วนเตรียมอาหารตรงนี้ก็จะมีเล่น step นะคะ นิดนึงเรื่องการทำความสะอาดค่ะ ส่วนบริเวณเคาน์เตอร์นะคะ ส่วนเตรียมอาหารตรงนี้ก็คือเป็นวัสดุนะคะ ที่สามารถเช็ดทำความสะอาดได้ แล้วก็ในส่วนของตู้ built-in เนี่ยทั้งบริเวณข้างบนนะคะ แล้วก็บริเวณด้านล่างเนี่ยจะเป็น high gloss นะคะ ก็เช็ดทำความสะอาดได้เช่นกัน หากว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นส่วนเตรียมอาหารเล็กๆน้อยๆ บริเวณนี้ก็ยังได้นะคะ ตรงนี้ก็มีส่วนของอ่างล้างมือนะคะ ที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนนี้ตู้เยอะมากเลยค่ะ สามารถเก็บแล้วก็วางของได้เยอะจริงๆค่ะ จุดถัดมาค่ะ บริเวณนี้นะคะก็คือจะเป็นบริเวณด้านหลังที่ก็จะมีบานประตูขนาดใหญ่ 2 ชั้นเช่นกันค่ะ แล้วก็เป็นระเบียงเหมือนหลังบ้าน ตรงโซนนี้หากว่าเราจะทำเป็นพื้นที่ลานซักล้าง ก็สามารถทำได้ หรือหากว่าเราจะทำเป็นในส่วนของ พื้นที่ laundry zone หรือหากว่าอยากจะทำอาหารที่มีกลิ่นนะ ก็สามารถตรงนี้ทำได้เช่นกันค่ะ เรื่องความปลอดภัยนะคะ ที่นี่ก็จะทำเป็นเหล็กซีกเนาะก็จะทำเป็นในส่วนของความปลอดภัยเหมือนเป็นเหล็กดัดอะค่ะ ก็ให้ความรู้สึกว่าอยู่ตรงเนี้ยมันสบายสบายแล้วก็ให้ความรู้สึกปลอดภัยด้วยบริเวณด้านหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนต่อไปกันค่ะ ถัดมานะคะในส่วนด้านหลังนะคะ ต่อมาเนี่ยฝั่งด้านนี้ก็คือจะเป็นห้อง ที่อยู่บริเวณด้านซ้ายด้านหลังของตัวบ้าน ห้องนี้จริงๆเหมือนเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ อีกห้องหนึ่งซึ่งก็มีขนาดใหญ่พอสมควรจะทำเป็นห้องทำงานหรือห้องนอนก็ได้ แล้วก็ยังมีช่องแสงค่ะ ที่เข้ามาแบบบริเวณด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะ ห้องนี้ก็ถือว่ามีห้องขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของที่เป็นห้องน้ำนะคะ ที่ สามารถนะคะจะ connect นะคะกับพื้นที่ของส่วน โถงกลางนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนนี้ได้ แล้วก็เป็นห้องน้ำนะคะสำหรับแขกไปใครมาที่จะสามารถเข้าจากฝั่งด้านนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อมาค่ะก็คือตรงนี้เป็นโถงกว้างๆนะคะ ยังมีห้องอเนกประสงค์แล้วก็ห้องนอนอีกห้องนึงนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหน้าเดี๋ยวอ้อพาไปดูค่ะ โหห้องนี้มีขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ จริงๆห้องนี้ plan ไว้เป็นห้อง Master Bedroom นะคะ เพราะว่ามีในส่วนของพื้นที่ที่วางเตรียมไว้เนี่ยอยู่ทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็คือเป็นวางที่นอนนะคะ แล้วก็ยังมีส่วนของที่วางทีวีบริเวณนี้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ที่เนี่ยก็มีการกั้นพื้นที่ส่วนตรงนี้นะคะ คือเป็น กระจกนะคะ เป็นบานที่เลื่อนได้ตรงนี้ฝั่งนี้นะคะ แล้วก็แผ่นตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของ walk-in closet นะคะ ที่ก็เป็นจุดที่ connect นะคะกับพื้นที่ห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยก็จะแยกเป็นส่วนของอ่างอาบน้ำนะคะ ที่เป็นขนาดใหญ่อยู่ แล้วก็จะมีส่วนของ shower ที่ยืนอาบฝั่งนี้ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ห้องน้ำก็ถือว่าห้องน้ำใหญ่พอสมควรเลย ห้องนี้เป็นห้อง master ได้เลยสำหรับชั้น 2 นะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูส่วนต่อไปกันค่ะ ค่ะ และตอนนี้อ้อก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ ที่เป็นส่วนของที่พักอาศัยของ Home Office ที่งามวงศ์วาน 43 เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งบริเวณชั้น 3 นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ เป็นพื้นที่เหมือนเป็นพื้นที่ส่วนตัวค่ะ เป็นเพนท์เฮาส์ที่อยู่บริเวณด้านบนนะคะ มีทั้งหมดเนี่ย2ห้องนอนแล้วก็ 2 ห้องน้ำและมีในส่วนของห้องครัวที่แบบขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ บริเวณนี้ค่ะ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ประมาณ 50 ตารางเมตรได้เลยนะคะ ส่วนแรกเลยค่ะ เมื่อเราขึ้นมาจากบริเวณชั้น 2 นะคะ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นบานประตูนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ก็คือเป็น 3 บานนะคะ ก็จะตั้งแต่พื้นนะคะจะหลดเพดานเลยทำให้ตรงนี้ให้ความรู้สึกว่าโปร่งนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นวัสดุพรีเมียมมาก ไม่ว่าจะเป็นตัวอลูมิเนียมตรงนี้ก็ยังให้ความรู้สึกว่าเขาใส่ใจในรายละเอียดเป็นลายไม้ด้วยนะคะ พอปิดส่วนนี้มาเรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่อีกส่วนหนึ่งเลยนะคะ ที่ให้ความรู้สึกว่าเป็นส่วนตัวค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็สามารถที่จะตกแต่งได้ง่ายนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตรงบริเวณด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีพื้นที่นะคะที่สามารถเดินออกไประเบียงข้างนอกตรงนี้ก็เป็นเหมือนสวนลอยฟ้า มีประตู2บานใหญ่ ๆ เลยนะคะ ที่สามารถที่จะเปิดออกไปแล้วอะค่ะ ที่จะคอนเน็กกันได้ฝั่งเนี้ย จะเห็นว่ามีมุ้งลวดจีบนะคะ ที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วทุกบานเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นลายไม้ด้วยนะคะ ตรงนี้เมื่อเราเดินออกมาตรงบริเวณด้านนอกนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ด้านหน้าบ้านนะคะ จะเป็นระเบียงขนาดใหญ่เลย แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ใช้งานค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ตกแต่งนะคะ ที่แบบเป็นสวนลอยฟ้าแบบเต็มที่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะมาแต่งตรงส่วนนี้ ก็ได้พื้นที่เยอะเลยค่ะค่ะ และในส่วนถัดไปนะคะ นอกจากได้โถงกว้างแล้วนะคะ ที่เนี่ยอ้อจะบอกว่าเขาทำครัวแบบจริงจังเลยค่ะค่ะ และส่วนต่อไปก็คือเป็นส่วนของครัวนะคะ ที่อยู่บริเวณด้านหลัง ซึ่งครัวที่เนี่ยก็จะทำเป็นครัวโปร่งนะคะ เพราะว่ามีจุดที่ระบายลมได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มีการตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว แยกส่วนนะคะ ระหว่างส่วนของที่พักอาศัยด้านในนะคะ กับส่วนบริเวณห้องครัวเนี่ยพื้นนะคะก็คือเป็นการปูกระเบื้องสีเทานะคะ ก็ทำความสะอาดง่าย และส่วนของครัวที่เนี่ยก็สามารถทำครัวจริงจังได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็คือมีการตกแต่งแล้วก็ตู้เนี่ยก็สามารถเก็บของนะคะ ได้เต็มที่เลย ก็จะมีส่วนของที่เป็นอ่างล้างจานแล้วก็เป็นส่วนของเตาแก๊สนะคะ หากว่าจะทำครัวจริงจังเนี่ยก็สามารถทำได้เลย ตู้เนี่ยอ้อว่าเยอะมากนะคะ แล้วก็มีส่วนที่เก็บจานอะไรเรียบร้อยเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าฝั่งด้านนี้ก็มีการตกแต่งแล้วนะคะ ส่วนด้านนี้ก็ยังมีตู้เก็บของอีกเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะวางเป็นพวกไมโครเวฟอะไรได้ด้วย และที่สำคัญค่ะมุมนี้นะคะ ก็ยังมีลูกเล่นนะคะ ในการตกแต่งที่จะใช้กระจกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังใช้เป็นวัสดุธรรมชาติทำจากไม้นะคะ ก็ดูสอดคล้องนะคะ กับการตกแต่งแล้วก็ทั้งภายในตัวบ้านแล้วก็ในส่วนของครัวค่ะ แล้วก็ส่วนต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถจะ apply ค่ะ เป็นทั้งห้องพระห้องทำงาน ห้องออกกำลังกายก็ได้นะคะ ก็จะเป็นบ้านทางเป็นห้องทางด้านซีกซ้ายมือนะคะ แล้วก็จะมีส่วนของหน้าต่างช่องแสงให้ความรู้สึกว่ามีแสงเข้ามาในบริเวณกลางวันได้ด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำที่สามารถทะลุมาจากห้องข้างๆ แล้วก็ห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องที่รับแขกได้ด้วย ก็จะมีประตูทางเข้าสองทางนะคะ แล้วก็ที่เนี้ยก็ยังมีในส่วนของทำเป็นตู้นะคะ ตู้เก็บเสื้อผ้าขนาดใหญ่ไว้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็มีส่วนของพวก shower นะคะ แล้วก็พวกการตกแต่งเนี่ยก็ยังเป็นลายไม้นะคะ ก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นดีค่ะสำหรับการตกแต่งในแต่ละจุดที่ใส่ใจในรายละเอียดมากๆเลยนะคะ จุดต่อไปค่ะ เมื่อเราเดินนะคะมาจากฝั่งด้านนี้แล้วก็มาอยู่บริเวณด้านหน้าค่ะ จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะค่ะ และนี่ก็คือเป็นห้อง Master Bedroom นะคะที่อยู่บริเวณชั้น 3 ซึ่งห้องนี้ก็มีห้องขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญของห้องนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือพื้นที่บริเวณนี้ค่ะ ที่สามารถวางเตียงประมาณ 6 ฟุตได้สบายๆค่ะ แล้วก็มีพื้นที่ที่ส่วนวางโทรทัศน์ แล้วก็ส่วนของ Walk-in Closet ค่ะ และที่สำคัญนะคะ จะมีหน้า บานประตูนะคะ ขนาดใหญ่ค่ะ ที่สามารถเดินจากตัวห้องนี้ค่ะ ไประเบียงเป็นโถงนะคะ เป็นสวนลอยฟ้าบริเวณชั้น 3 ได้ด้วย ซึ่งตรงนี้จะบอกว่าลมโฟมากนะคะ แล้วก็แสงสว่างเนี่ยเข้ามาได้เยอะเลย เพราะว่าที่เนี่ยทั้งบานประตูหน้าต่างอะค่ะทำเป็นขนาด oversize หากว่าอยู่อาศัยจริงๆอ้อว่านะคะ ไม่ต้องเปิดไฟตอนกลางวันเนี่ยแสงก็เข้ามาได้มากทีเดียวค่ะ ลมก็ดีจริงๆค่ะ ส่วนแรกก็คือวางเตียงแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือส่วนที่2นะคะ เป็นส่วนของ ที่วางตู้เสื้อผ้าเป็น walk-in closet ค่ะ ซึ่งห้องนี้ถ้าเกิดว่าจะวางตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ก็สามารถวางได้เลยนะคะ จุดที่ต่อเนื่องถัดมาค่ะ ที่นี่ก็จะใช้เป็นบานสไลด์นะคะ ส่วนของที่ห้องแต่งตัวแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องน้ำซึ่งต้องบอกว่าเป็นห้องน้ำที่แยกออกเป็น2ส่วนค่ะ ทั้งส่วนที่เป็นอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็ยืนอาบน้ำแล้วก็มีที่นั่งอาบค่ะ แล้วก็วัสดุที่ห้องนี้ตกแต่งอ่ะก็ยังคงคอนเซปต์นะคะ ที่ใช้เป็นวัสดุไม้นะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกอบอุ่นเช่นกันค่ะ ขนาดพื้นห้องน้ำนะคะ ก็ยังเป็นลายไม้ด้วยค่ะ จุดต่อมานะคะ ถัดจากในส่วนของที่เป็นห้องน้ำค่ะ ยังมีห้องเอ็กซ์ตร้านะคะ หลังจากห้องน้ำในห้องนอนใหญ่ค่ะ เป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่ห้องนี้จริงๆอ่ะเราจะทำเป็นในส่วนของห้องแต่งตัวเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าทำเป็นห้องอะไรก็ได้ที่เราอยากจะให้ความเป็นส่วนตัว แล้วก็อาจจะห้องเป็นห้องลับอีกห้องนึงเป็นห้องทำงานก็ยังได้นะคะ ที่สำคัญค่ะเมื่อเราเดินออกมาทางด้านฝั่งนี้ค่ะ ก็ยังมีส่วนของพื้นที่ด้านหลัง อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ service อะค่ะ ถ้าเกิดว่าวางเครื่องปรับอากาศตรงนี้นะคะ ช่างแอร์ก็ยังสามารถที่จะมาทำงานพื้นที่ตรงนี้ได้สะดวกเลย แถมยังตรงนี้ยังมีระแนงหลังคานะคะ ที่มีการทำไว้เพื่อระบายลมใต้อาคารค่ะ นี่ขนาดอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ ยังไม่รู้สึกร้อนเลย เพราะว่าวางเรื่องระบบหลังคาไว้ดีมากๆเลยนะคะสำหรับหลังนี้ เป็นอย่างไรบ้างคะหลังจากชมโฮมออฟฟิศที่งามวงศ์วาน 43 แล้ว สวยถูกใจไหมคะ หากสนใจอยากจะนัดเข้าชมโฮมออฟฟิศแห่งนี้นะคะ ก็สามารถติดต่ออ้อได้ที่เบอร์ 0812955159 ค่ะ หรือหากท่านใดนะคะ สนใจอยากจะฝากขายบ้านฝั่งธน ราชพฤกษ์กัลปพฤกษ์พระราม 2 ก็สามารถติดต่ออ้อได้ที่เบอร์นี้เช่นกันค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ